สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Funny Comment คอมเมนต์สนุกสนานกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมคำถามที่เราได้ถามไปในคราวที่แล้วก็คือ ถ้าท่านผู้ชมนั้นได้มีโอกาสมาอยู่กับผม 1 วันนะครับผมได้มาอยู่กับหม่อน Comic World 1วันเนี่ยท่านผู้ชมนั้นจะทำอะไรกับหม่อนกันแน่ครับผมต้องบอกกันเลยนะครับผมคำถามข้อนี้เนี่ยมีคนตอบกันมาเยอะมากๆนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาฟังคำตอบบางส่วนจากท่านผู้ชมกันเลยดีกว่าครับว่าเขาอยากจะทำอะไรกับหม่อนถ้าเขาได้อยู่กับหม่อน1วันถ้าได้อยู่กับหม่อนล่ะครับผมจะถกเถียงแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องโลก comic กันครับเป็นอะไรที่ดีนะครับผมเข้าคอนเซปต์กับรายการมาก Comic World นะครับผมก็จะคุยกันเรื่อง comic อย่างเดียวผมจะทำให้พี่มีความสุขเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเสียงมึงดูแบบแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อะทำให้มีความสุขนี่คืออะไรเอาเงินมาให้กูไงกูมีความสุขไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นแล้วไม่ต้องมาแตะตัวกูอะไรนะแค่เอาอะไรมาให้กูก็ได้พอแล้วกูมีความสุขแล้วผมจะฆ่าพี่แล้วเอาพี่ไปทำลายทิ้งคือฆ่ากูเฉยๆก็พอไม่ต้องเอาศพกูไปทำลายนี่มึงจะโหดร้ายไปไหนเนี่ยฮะขอลายเซ็นแล้วจับมือถ่ายรูปครับโอ้โหดีเลยครับอันนี้ยินดีให้ง่ายๆถ้าเจอผมเนี่ยมาขอได้เลยครับผมให้แน่นอนไม่มีปฏิเสธโอ้โหคนนี้นี่เห็นแล้วกูแบบปวดตับหนักใจเลยอะให้พี่เลียไข่ผมครับไข่กำลังเหนียวเลย จะอ้วกมึงบ้าปะเนี่ย อ้วกไอ้บ้าไอ้โรคจิตทำใจไม่ให้รักเธอมึงอย่ามารักกูเลยไปเถอะไปเถอะไม่ต้องทำใจหรอกไม่ต้องมารักกูเลยพาพี่ไปกะหรี่ครับผมเลี้ยงเองไม่ต้องขอบคุณนะครับอันนี้นะครับผมไม่ต้องขอบคุณเดี๋ยวกูขอบคุณมึงเองเลยคือได้โปรดเถอะมาพากูไปที inbox มาเลยก็ได้ไปจริงนะกูพูดจริงทุยไล่มึงไปครับผมเพราะไม่อยากอยู่ด้วยเห็นว่าผมเป็นเกย์ก็ดีกูก็ไม่ได้อยากอยู่กับมึงหรอกกูก็อยากอยู่คนเดียวดีๆโอเคมึงไม่ต้องมาอยู่กับกูจบ จะจีบพี่หม่อนฮะ ไม่น่า work นะอันนี้ได้ข่าวน้องเป็นผู้ชายด้วยนี่โอ้ตาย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 เปลี่ยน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 จะให้เล่าเรื่องของเดดพูลให้ฟังอยากฟังเรื่องเดดพูลแบบละเอียดระดับอะตอมเลยแล้วกูจะรู้ได้ยังไงล่ะกูไม่ใช่คนแต่งเรื่องนะกูก็รู้เท่าที่มึงอ่านนั่นแหละนั่งเล่นไพ่กันครับสนุกดีแน่นอนครับผมแต่ระวังหมดวันเนี่ยตอนน้องต้องแยกกับพี่นะครับระวังน้องจะหมดตัวนะครับผมอาจจะต้องขายบ้านมาจำนองที่ดินขายรถอะไรแบบนี้มาจ่ายหนี้พี่ครับปิด channel หม่อนครับผมโอ้โหมึงโหดร้ายไปปะเนี่ยมึงมาอยู่กับกูแล้วมึงต้องปิด channel กูเลยเหรอแล้วกูจะทำอะไรกินกูจะเอาอะไรแดกถ้าอยู่กับหม่อนเนี่ยจะพาไปปรับทัศนคติเองอันนี้ผมกลัวแล้วครับผมขอโทษครับไม่หือแล้วครับอยากทำอะไรทำเลยครับผมและนี่นะครับก็คือคำตอบของท่านผู้ชมชาว Comic World กันว่าเขาอยากให้หม่อนทำอะไรถ้าได้อยู่กับหม่อนคำถามในครั้งต่อไปนะครับผมเราได้คิดเอาไว้แล้วซึ่งมันก็ต่อเนื่องจากข้อนี้แหละครับถ้าหม่อนเนี่ยไม่ได้ทำ Comic World ท่านผู้ชมคิดว่าหม่อนนั้นจะเหมาะกับอาชีพอะไรครับผมถ้าไม่ได้ทำ YouTube เนี่ยผมจะไปทำอาชีพอะไรลองตอบกันมาเยอะๆนะครับและในวันนี้หมดเวลาลงแล้วหากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลยในวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน